สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุธรรมโยกาธิปติกหัมปติกตัญจริอัญจิวลังยาจาตาสันติอาสัตตปุระชตากาติกาเอเตสุธรรมังอนุกัมปิมังปะยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโขปุจจสะอุจจโย ติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งมีหลวงพ่อพระครูสุวรรณสรกิจเจ้าคณะตำบล บ้านคูและท่าน อธิการสมชายโชติโกเจ้าวัด เจ้าวาดวัดบ้าน หนองแอ ขอเจริญในธรรมในสาธุชนทุกท่านโดยเฉพาะท่านนายกที่มาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธี ทอดเทียนประจำปีวัดบ้านหนองแอ เนาะ ต่อไปก็ถือว่า เป็นขั้นตอน บุญบันเทิงเราก็ ลำเลียงกันเรื่อยๆกิจกรรม บุญทุกอย่าง งานทุกอย่างก็ประกอบ หลายขั้นตอนดังที่เราท่านทั้งหลายแต่เวลา ไม่ได้รอคอยเรา เวลาก็เดินไปเรื่อยๆตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว ถึงยังไงก็จะขอ ในโอกาสนี้ในเวลาต่อไปนี้พูดง่ายๆว่าเป็นบุญเพื่อเสริมเสริมปัญญาเสริมปัญญาเสริมความรู้ในเรื่องทางพระพุทธศาสนาเป็นธรรมดา อาหารก็ต้องมีหลายรสมีเครื่องปรุงหลายอย่างปรุง อาหารที่จะเป็นอาหารที่อร่อยเลิศรสได้ต้องมีเครื่องปรุงหลายอย่าง อย่างวันนี้งานทอดเทียนของเราเราก็ได้ เริ่มตั้งแต่ การนำต้นเทียนมาแล้วก็แห่รอบศาลา เป็นบุญบันเทิงเป็นบุญสนุกสนานทำให้ใจฮึกเหิมเพื่อที่จะทำกิจกรรมอะไรดีๆลำดับต่อมาก็ท่านนายกก็ได้กล่าวเปิดท่านผู้ใหญ่กล่าวรายงาน เป็นบอกว่าเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมแปลว่า ทำยังเครื่องเจริญให้เกิดขึ้นใน ใจพวกเราพูดง่ายๆว่าวัดตะวัดตะแปลว่าเจริญภาษาบาลีแปลว่าเจริญ เจริญรุ่งเรืองหรือดีงาม คราวนี้การที่ได้วัด บ้านน้องเอหรือชาวบ้านน้องเอเนี่ยก็ขอชมเชยยกย่อง ว่าเป็นวัดแรก ในตำบลบ้านคูหรืออาจจะเป็นวัดแรกในอำเภอนาโพก็ได้ที่ท่านอธิการสมชายโชติโกได้เริ่มริเริ่ม ได้ริเริ่มได้ริเริ่มเป็นทำเป็นงานประจำปีทอดเทียนในพรรษา จริงๆแล้วประเพณีของเราอย่างนี้เนี่ยมีมานานแล้วเป็นร้อยๆปีแล้วตั้งแต่เรามี ชุมชนหรือเป็นประเทศไทยขึ้นมาพูดง่ายในฤดูกาลเข้าพรรษา แต่ก็ต่างภาคต่างบ้านก็เรียกต่างกันอย่างทางศรีสะเกษกันทรลักษ์เขาทำว่าสังฆทาน ไปสังฆทานทุกวัดในพรรษา ว่าได้ฉันเขาอยู่วัดหรอกเออไป สังฆทานบ้านนั่นสังฆทานบ้านนี่เออ ฝึกให้ไม่ออกให้ไปรวมกันไปพ่อกันไป เออเสริมกันว่าง่ายๆว่าเบื้องต้นก็คือผู้ใหญ่บ้านถือไม้ขึ้นเริ่มมือนี้สังฆทานบ้าน นั่นเด้อสังฆทานบ้านนี้เด้อขอเงี้ยละยี่สิบถ้าสองบ้านขอเงี้ยละสี่สิบสามบ้านขอเงี้ยละหกสิบ คำนั้นท่านบ้านเฮาโอ้ยบ่อยู่ละไปท่งเลยเด้อบ่อยู่ละผู้ใหญ่บ้านประกาศทุกมือ เออเพราะว่าในพรรษาเก้าสิบมือไปสู้มือแล้วมือสองบ้านแล้วมือสามบ้าน เพราะฉะนั้นบ้านเราคล้ายๆเราฝึกฝึกให้อย่างบ้านน้องแอนฝึกให้ไม่ออกเอาเริ่มไปทอดเทียนมาแล้วบัดนี้ ออกบุญออกขึ้นมาก โอ้ยไงวะพุทธศาสนานี่งามในเบื้องต้นนั่นคือที่ว่าเราว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้างามในเบื้องต้นคืออะไร ก็คือท่านนี่แหละเออท่านนี่แหละหมายความว่าทานนี่แหละคือการงามในเบื้องต้นในธรรมของพระพุทธเจ้า คือสอนให้รู้จักแบ่งปันก่อนเออสอนให้รู้จักเราได้แบ่งปันก่อนมีความเอื้อเฟื้อการุณ เอออุดหนุนกันก่อนเออโมเมนต์ว่าเออเห็นนั่นเบียดเบียนกันเอาเปรียบกันอยู่มันไปไม่ถึงงามในท่ามกลางไม่ได้เออ มันเป็นงามไปถึงในท่ามกลางไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ให้ทานได้นี่หนึ่งละมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาเห็นอกเห็นใจสามารถแบ่งปันทรัพย์สินที่ตนเองหามาได้ สละจาคะออกไปบอกง่ายๆว่านี่อย่างวันนี้ญาติโยมทั้งหลายทุกบ้านที่มาวันนี้ก็สละจาคะทรัพย์เป็นเบื้องต้นก่อน อ่าพอมาที่สองคือสละจาคะเวลา แทนที่จะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงงัวไปเบื้องน้ำให้น้ำหน้าก็ดีมาเอาบุญน้ำเผื่อ บุญแปลว่าอะไรบุญแปลว่าคุณงามความดีที่เราทำนี่แหละ หรือพูดให้เข้าใจชัดๆว่าบุญ อะไรคือบุญ เอ่ออะไรคือบุญ บุญหมายความว่าอะไรก็ได้ที่เราทำแล้ว เราทำแล้วมีประโยชน์แก่ตัวเราด้วย มีประโยชน์แก่สังคมคนรอบด้านเราด้วย รอบด้านเราด้วย ตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่จนถึงชุมชนของเรา ถ้าเราทำแล้วอย่างนี้มีประโยชน์ไม่มีโทษ แสดงว่าสิ่งนั้นเป็นบุญ เออ ว่ามวนมวนก็เป็นบุญ อ่า ว่ามวนมวนก็เป็นบุญ ยิ้มสวยๆก็เป็นบุญ อ่า จังนางน้อยมันล่ำที่ถวายเป็นทานให้การแสดงเป็นทานให้การแสดงออกถึงศิลปะ ศิลปะคือความงามการสวยงามการอ่อนช้อยในการลำ อ้าวบุญเป็นบุญอะไรบุญทำให้ผู้อื่นมีความบันเทิงเกิดความสดชื่น เห็นงามไปนำเห็นป่ะเออแต่ว่าถ้าเห็นผู้ใดว่าชี้หน้าด่าเขาเบิ่งมันว่าล่ะเอาแล้วแม่นบ่ล่ะเออนี่เขาเรียกว่าเราทำอะไรก็ได้อย่าไปถามว่าอะไรมันคือบุญอะไรมันคือบุญถ้าทำแล้วสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ไม่ใช่โทษทั้งส่วนตัวและส่วนรวมดังนั้นเรียกว่าบุญได้หมดคือคุณงามความดีนั่นเองเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายเบื้องต้นเราได้งามในเบื้องต้นคือมีการแบ่งปันให้ทานจาคะ ตั้งต้นเงินต้นเทียนมาก็ถวายที่วัด น้องแก่วัดนันทวันของเรานี่นี่เขาเรียกว่างามในเบื้องต้นงามมันจะบ้านแล้วงามในเบื้องต้นงามทั้งภายนอกและภายใน งามภายนอกแต่งโตสดสวยอย่างดีท่าปากเอออาบน้ำแต่งโต ภายนอกปากสวยงามแต่งมาเต็มที่ งามในภายในคือกล้าสละจาคะบริจาคถึงจะน้อยเป็นสิบบาทยี่สิบบาทอันนี้เป็นมากในในการทานทานที่เรามีเจตนาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ถึงจะเป็นทรัพย์สินเล็กน้อยแต่มันมากด้วยคุณภาพมากด้วยจิตใจที่เรามีความบริสุทธิ์ให้แบบบ่เสียดายให้แบบไม่อาลัยอาวรณ์เออเขาเรียกว่านี่งามในเบื้องต้นมาเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกกายด้วยใจด้วย พอมาถึงวัดก่อนเราที่จะเข้าพิธีฟังเทศน์ฟังธรรมเราก็มีการสมาทานศีล สมาทานศีลขึ้นเห็นไหมเออเราสมาทานศีลห้า ศีลเป็นการงามในท่ามกลางหากผู้ใด มีศีลแล้วเขาเรียกว่างามในท่ามกลางงามในท่ามกลางของพระธรรมของพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เออเป็นผู้ที่งามในท่ามกลางเหมือนกับ ที่เราเคยสวดทำวัดทำอะไรกันอยู่มาตลอดงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลาง เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายได้พากันมาตั้งใจมาทำบุญในวันนี้ เป็นบุญเป็นกุศลให้แก่ตัวแก่ตน งามในท่ามกลางยังไม่พอตอนนี้กำลังเสริม ความงามให้ถึงที่สุดหมายถึงเสริมสติปัญญาของเราให้ถึงที่สุดด้วยหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยกบาลีไว้ว่าสุโขบุญยสบุญจโยการสั่งสมขึ้นสั่งสมขึ้น ซึ่งบุญหรือคุณงามความดีนั่นเองเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข เออเห็นว่าว่าเข้ามาเมื่อนี้มีคนมีความสุขเริ่มตั้งแต่เช้าออกมาจากบ้านนัดกันอยู่วัดเออมาทอดเทียนบ้าน น้องแกเห็นเกิดความสุขความเจริญขึ้นภายในจิตในใจเพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่า สร้างวัฒนธรรมคือทำเป็นเครื่องยังจิตใจให้เจริญขึ้น บ้านน้องแอเองก็เกิดความสามัคคีรักใคร่สามัคคีปองดองกันทั้งในตำบลบ้านภูก็ให้ความรักใคร่สามัคคีปองดองกันได้มาร่วมกันทำสิ่งที่ดีๆกิจกรรมที่ดีๆอย่างนี้เห็นบอกถ้าเกิดว่าเราไปร่วมกันทำกิจกรรมอย่างอื่นไว้ว่าปองดองกันเองสมมติเราไปร่วมโตกันละลายเราไปเรียนไพ่ไฮโลเบิ่งกันมาเออต่างคนต่างหมังกันเนี่ยมันว่าหมังเดียวเงินเจ้าอ่าปล่อยเจ้าเงินเจ้าเจ้าเงินปล่อยแต่มาในที่นี้มีแต่คนปรารถนาดีต่อกันมีแต่คนปรารถนาดีต่อกันและกันมาพูดมีแนวใดหามาสู่กันอยู่กันกินเป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใยกันอันนี้บุญเกิดขึ้นด้วยด้วยคณะหมู่คณะสามัคคี และอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาทำบุญ กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็ง่ายๆว่าตายก็ได้เห็นกับสงฆ์หมู่ใหญ่ปนี้เด้ตายก็เห็นแต่นี่หกลูกแปดลูก ลูกย่างหมาก็เห็นในห้องสิบลูกเออสิบลูกก็เอาแต่มือมาเผา เออสวดมนต์ของนั่งก็พ่อหลวงพ่อเอาหาก็พ่อเอาหกก็พ่อเห็นไหม นี่วันนี้เราลงทุนเท่าไหร่เออลงทุนนิดเดียวในวันนี้ได้พบพระสงฆ์ที่ทั้งตำบลทั้งและก็มาจากอาจารย์มาจากโคราชก็มีเห็นไหมได้มาเห็นวัฒนธรรมบ้านเราท่านก็จะไปพูดที่บ้านโอ้ เพื่อเรียนก็คือโคราชเลยเออ ลักษณะนี้ประเพณีก็ต่างกันการริเริ่มการทำก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์รังสรรค์บุญที่ดีที่งามขึ้นมาโดยตลอดเมื่อตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มคิดเริ่มทำเพราะฉะนั้นกิจกรรมอย่างนี้จึงอยากจะฝากไว้ทุกผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านนี่แหละถ้าเราทำได้ก็ทำดีนะนะดีดีแก่หมู่บ้านชุมชนของเราดีต่อลูกหลานของเรากล้าแสดงออกอย่างสารพันเห็นไหมอ่าอีกมันจะได้กล้าแสดงออกกล้าแสดงออกเกิดความสามัคคีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะสารพันยักษ์ เพราะฉะนั้นมีลูกหลานหน่อยฝึก ฝึกขึ้นมาเพื่อจะเอามาเอารางวัลเป็นเครื่องล่อเฉยๆว่าเท่านั้นเท่านี้จริงๆแล้วไม่ได้ไอ้ตัวนั้นประโยชน์นิดเดียวแต่ประโยชน์ที่ได้ได้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในคณะสารพันโอ้ยมีกันมีความพร้อมเพรียงกันเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการทำบุญทำทำคุณงามความดีในพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าแยกไว้สามอย่างคือหนึ่งการให้ทาน สองการรักษาศีลสามการภาวนาการภาวนาก็เหมือนกับท่านกำลังฟังเทศน์อยู่นี่แหละ ฟังเทศน์ให้เสริมปัญญาให้เกิดความรอบรู้ในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงปลื้มใจยินดีพอใจในสิ่งที่ตนได้สละได้ทำในวันนี้ได้มาร่วมกันอนุโมทนาสาธุการจะเป็นต้นเทียนก็ดีจะเป็นปัจจัยเพื่อเสริมสร้าง เสริมต่ออายุการพระพุทธศาสนาให้วัดวาอารามของบ้านหนองเวของเราชาวบ้านหนองเวของเรานี้ จงบุญกุศลเหล่านี้ได้ย้อนรอยถอยหลังนำให้ท่านทั้งหลายนี้ส่งเสริมให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนมีพลานามัยปรารถนาทรัพย์ได้ทรัพย์ปรารถนา สิ่งใดที่ไม่ขัดต่อธรรมต่อวินัยก็ขอให้สิ่งนั้นจงบังเกิดแก่ท่านสมบูรณ์แก่ท่าน ด้วยอานิสงส์ของทานนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความเจริญอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนาสารสมบัติทวีวัฒนาสถาพรในโลกปัจจุบันและปรโลกเบื้องหน้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ